หรือแต่ว่าแว่นตาหายมัน
เดินทางแล้ว ว่าไงคะ พร้อมไหมคะ
บ่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละสุดติ่งกระดิ่งแมวเลย
อืม ใน
เอกสารเยอะแยะ
อืม ในที่สุดเราก็ได้เดินทาง โอ้
ดูไหมเอกสารเนี่ย
นู่นนะแฟ้มหนึ่งเต็มๆแล้วนะมึงไง
เนี่ย
อืม
แฟ้มหนึ่งเต็มๆเลย
จะกอดอะไรนักหนา
อืม สารพัดใบ สารพัดตรวจ
อืม
ถึงตรวจโควิดถึงตรวจ Fit to Fly อืม
สักทีเนาะนี่
อืม
สนามบินก็จะ
แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อย่าเดินทางช่วง <chuckles>
ค่ะให้สงครามสงบก่อนแล้วค่อยเดินทางนะคะเพื่อน
เพราะมันต้องระวังทุกสิ่งอย่างเลยเนาะการกิน
ๆอืม
บ่ว่าจะเป็นการกินการโอ้โห
อืม หิวก็ต้องกินแบบระวัง อืม อ้าว อันนี้แค่เริ่มต้นเที่ยวบินแรกนะคะ เรามาดูเที่ยวบินถัดไป เดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ